สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอันอัน
และลีน่า
ในช่วง Girl Review กันอีกแล้วนะคะ
Girl Review
วันนี้ก็มาเจอกับพวกเราในบรรยากาศริมถนนบรรทัดทองกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ถ้วยถังไอติมค่ะ เป็นร้านที่อยู่ซอยจุฬา 12 เลยนะคะ
ก็วันนี้นะคะเราเนี่ยจะมากินอะไรกันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ เนื่องจากว่าทางร้านเนี่ยมีเมนูเด็ดหลากหลายกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็บรรยากาศในร้านเนี่ยเรียกได้ว่าคนแน่นทั้งวันเลย ก็เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ตามมาเลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้เข้ามาภายในร้านแล้วนะคะ แล้วก็จะมาดูเมนูกันนะคะ ทั้งหมดนะคะจะมีเซตเมนู 3 เซตค่ะ มีเป็นเซตอะไรบ้างคะน้องนีน่า
ก็เซตแรกนะคะก็จะเป็นเซต fried bun นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นเซตที่2นะคะก็คือเซต steam bun ส่วนเซตสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเซตพุดดิ้งไอศครีมนั่นเองค่ะพี่อาร์ต
ซึ่งในแต่ละเซตนะคะก็จะมีไอติม 1 ลูกนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเซตหมั่นโถนึ่งเนี่ยก็จะมีครีม dip เพิ่มมาด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ตรงตัวเซตพุดดิ้งแล้วก็ไอศครีมนะคะก็จะมีพุดดิ้งนมแล้วก็เป็นไอศครีมมา1ลูกค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะก็จะมีเป็นเครื่องดื่มไอศครีมสกู๊ปแล้วก็มีท็อปปิ้งต่างๆให้เลือกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าเราสามารถสั่งเพิ่มแยกมาได้นะคะ เป็นไอศครีมเพิ่มกี่ลูกก็ได้นะคะ ตามใจชอบแล้วก็ add topping ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทางร้านเนี่ยจะจัดมาให้เราเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ และแล้วนะคะ เมนูที่ทางร้านได้จัดมาให้เรานะคะ ก็ได้มาเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูแรกคือเมนูอะไรคะนีน่า
ก็เมนูแรกนะคะก็จะเป็นเซต fried bun นั่นเองค่ะก็จะเป็นหมั่นโถทอดแล้วก็จะมีไอศครีมกับไข่มุกนะคะซึ่งไอศครีมที่เราทางร้านจัดเตรียมมาให้เนี่ยก็คือเป็นไอติมชาไต้หวันนั่นเองค่ะแล้วก็เมนูที่2คืออะไรคะพี่อัน
เมนูที่2นะคะก็คือเป็นเซตนะคะเซต steam bun หรือว่าเป็นหมั่นโถนึ่งนะคะซึ่งในเซตเนี่ยก็จะมีไอติม1ลูกนะคะ
อืม
ซึ่งก็คือไอติมน้ำเต้าหู้งาดำนะคะแล้วก็มาพร้อมกับครีม
อ่า
dip ด้วยค่ะ ส่วนเซตสุดท้ายนะคะ เซตที่3นะคะจะเป็นพุดดิ้งนมสดนะคะ ไอติม1ลูกที่ทางร้านจัดมาก็คือเป็นไอติมรสไมโลโรงเรียนนะคะ แล้วก็มาพร้อมท็อปปิ้งเป็นกล้วยหอม slice ด้วยค่ะ
แล้วก็สำหรับเครื่องดื่มของเราในวันนี้นะคะที่ทางร้านจัดเตรียมมาให้นะคะก็จะเป็น brown sugar milk นั่นเองค่ะแล้วก็ของพี่อัน
ของอันนะคะก็จะเป็นชาดำส้มจี๊ดค่ะ
งั้นเรามาเริ่มทานกันเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะ ไปทานกันเลย
ได้เลยเมนูแรกนะคะก็คือเซต fried bun นั่นเองค่ะหมั่นโถทอดเนาะ กำลังร้อนๆอยู่เลยนะคะเนี่ย
อืม
เอาเลยค่ะพี่อัน
นี่นะคะ อืม
ตัวขนมปังเนี่ยก็คือกำลังแบบว่าไม่นิ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปนะคะเรียกได้ว่าแบบเป็นความกรอบที่อยู่ในระดับพอดีเนาะแล้วก็ส่วนไอศกรีมชานมไข่มุกเนี่ย
อืม
เรียกได้ว่าแบบอร่อยมากๆเลยมันจะมีความแบบหอมชานมอ่อนๆเนาะแล้วไข่มุกล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่อัน
หนึบมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นหอม
อืม
brown sugar ด้วยค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้หนึบเกินไปเนาะกำลังแบบว่ากรึบๆพอดีอยู่เลย
อืมใช่ ใช่ ตัว bun ด้านล่างนะคะก็คือจะมีความกรอบมากๆเลยค่ะเขาทอดมากรอบมากเลยแต่ว่าต้องรีบกินนะคะเพราะว่าถ้าไอติมละลายเนี่ย
อืม
bun จะนิ่มค่ะ
ใช่แล้วค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูพุดดิ้ง
เซตพุดดิ้งค่ะ
ใช่ค่ะก็
โอเค
มาเริ่มทานกันเลยค่ะ
อืม
อืมก็เรียกได้ว่าพุดดิ้งนี่ก็คือนิ่มละลายไปเลยเนาะกำลังแบบนึบๆพอดีแบบไม่แข็งไม่นิ่มอะไรเกินไปเลยเรียกได้ว่าแล้วก็รสชาติคือ
คือพุดดิ้งจะมีความไม่เละนะคะก็คือจะมีเซตตัวนิดนึงแต่ไม่ได้นิ่มเละหรือว่าแข็งนะคะ
โอเคอะ อืมใช่ค่ะใช่ อืม อืมใช่ค่ะ
ค่ะก็คือทุกอย่างที่เป็นเซตในเซตพุดดิ้งนี้นะคะกินรวมกันก็คืออร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยค่ะเพราะว่า ตัว คาราเมลซอสนะคะก็คือจะราดอยู่บนทั้งพุดดิ้งแล้วก็ตัวท็อปปิ้งของเรานะคะกล้วยหอมสไลด์ทำให้ทานพร้อมกันทานด้วยกันแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะเรียกได้ว่าทุกอย่างลงตัวมากๆเลยนะคะมีเจ้าไอติมไมโลโรงเรียนตัวนี้มาตัดรสชาติช่วยด้วยค่ะ
อืม จริงค่ะแล้วก็ตรงตัวท็อปปิงตรงของกล้วยหอมนะคะก็เรียกได้ว่าแบบกำลังแบบกรึบๆเข้ากันกับกล้วยหอมอย่างพอดิบพอดีเลยค่ะแล้วก็กล้วยที่เขาจัดมาให้นะคะก็เรียกได้ว่าแบบไม่เละเลยคือกำลังแบบ
ใช่ ใช่
อร่อยพอดีมากๆเลยใช่แล้วใช่แล้ว
สุกกำลังดีเนาะ
ค่ะแล้วก็มาต่อที่เมนูสุดท้ายในวันนี้ของเรานะคะนั่นก็คือเซตหมั่นโถนะคะใช่แล้วก็ในตัวเซตนะคะก็จะมีหมั่นโถนึ่งแล้วก็จะมีเป็นไอติมนะคะนี่ก็คือไอศกรีมน้ำเต้าหู้งาดำนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นตัวครีม
เซตหมั่นโถนึ่งค่ะ งาดำ
dip ค่ะ
ใช่ค่ะขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่าล้างมือมาแล้วค่ะ
อืม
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 บอกเลยว่าเหนียวนุ่มหนึบมากๆเลยค่ะแล้วเจ้าตัวครีม dip เนี่ยนะคะก็จะมีความหวานหอมนะคะมีความเป็นกลิ่นวานิลานิดนึงนะคะแล้วก็มีความ crunchy crispy จาก ตัว texture ที่เขาเติมลงมาเป็นท็อปปิ้งด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแต่ลีน่าว่านะคะที่มันจัดมาเป็นเซตกันแบบนี้เนี่ยลีน่าคิดว่าไอตัวหมั่นโถเนี่ยคือกินคู่กับไอศกรีมเนี่ยมันจะลงตัวมากๆเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
หมั่นโถพอมาอยู่กับไอศกรีมนะคะแล้วก็ครีม dip เนี่ยเรียกได้ว่าลงตัวสุดๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแบบคือเซตเนี้ยคือมาเพื่อคู่กันหมดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะอยากจะบอกว่าเจ้าตัว ไอศครีมน้ำเต้าหู้งาดำนะคะ มีกลิ่นหอมน้ำเต้าหู้มากๆเลยค่ะแล้วก็ส่วนตัวอันเป็นคนไม่ปกติไม่ทานงาดำนะคะแต่ว่าอันนี้คือหอมมากๆเลยค่ะทุกคน
อืม อา ใช่ค่ะ
แนะนำเลยค่ะ
มาต่อที่เมนูเครื่องดื่มของเราเนาะ
ค่ะ
ก็ของพี่อันเป็นอะไรคะ
ของพี่อันนะคะเป็นชาดำส้มจี๊ดค่ะ
ชาดำส้มจี๊ด แล้วก็ของลีน่านะคะก็จะเป็น Brown Sugar Milk นั่นเองค่ะก็เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยนะคะ ก็ตรงตัวนี้นะคะก็จะมีไข่มุกอยู่ข้างล่างเนาะ
ส่วนของอันนะคะก็คือจะบอกว่า สมชื่อเขามากๆเลยนะคะ เป็นชาดำส้มจี๊ดก็คือ มีความเปรี้ยวที่แบบดื่มเข้าไปแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความเข้มข้นหอมชานะคะ ก็คือ ใครสายชาสายชอบกินเครื่องดื่มที่ทานดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ
ก็ส่วน Brown Sugar Milk ของลีน่านะคะก็เรียกได้ว่าใครเป็นสายแบบว่าชอบทานชานมไข่มุกนี่คือต้องจัดตัวนี้มาเลยนะคะเรียกได้ว่าแบบความเป็นชาเนี่ยคือไม่หวานเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบหวานน้อยจนเกินไปนะคะเรียกได้ว่าแบบกำลังโอเคเลยสำหรับแบบชานมไข่มุกเนาะแล้วก็ส่วนตรงไข่มุกเนี่ยนะคะก็จะมีความหนึบๆนะคะก็เรียกได้ว่าแบบกินแบบเข้ากันมากๆเลยห้ามพลาดเลยนะคะตัวนี้ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็ขอตัวไปทานต่อกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันดีกว่าค่ะ
และเดี๋ยวพวกเรานะคะก็จะแอบไปถ่ายรูปเล่นกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ไปก่อนนะคะ
เอาละค่ะสำหรับถ้วยถังไอติมในวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าอร่อยสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะก็ทางร้านนะคะก็ได้จัดธีมเป็นแบบ Chinese Chinese อย่างงี้เนาะก็เรียกได้ว่าแบบน่ารักมากๆใครที่สนใจอยากจะมาทานของอร่อยเนี่ยก็ห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะร้านนะคะก็มี4สาขาด้วยกันนะคะซึ่งได้แก่อโศกราชพฤกษ์รังสิตแล้วก็สาขาที่นี่ก็คือสามย่านนั่นเองค่ะ
ก็ในวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วค่ะ ก็กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในช่วง Girl Review ทางช่อง Mono29 Music Station นะคะ กด 202 นะคะ แล้วก็ผ่านกล่อง 3BB GIGATV ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย